เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชรเกล็ดแก้วแววฟ้า ล่วงมา จาก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เพชรรามาในค่ำคืนนี้ครับ แขกรับเชิญของเราที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเพชรรามานั้น ถือว่าเป็นตำนานร็อกเกอร์สาวหญิงคนเดียวของประเทศไทยครับ นั่นก็คืออัญชลีจงคดีกิจ เธอเกิดเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2498 ปัจจุบันอายุ 56 ปี เธอเกิดในครอบครัวที่ชอบการร้องเพลง เป็นบุตรสาวของนายเท่จงคดีกิจ อดีตบรรณาธิการหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์จบการศึกษาชั้นมัธยมปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา จากนั้นเธอได้เดินทางไปศึกษาต่อที่เซนต์หลุยส์มิสซูรี ประเทศสหรัฐอเมริกา และสำเร็จในระดับปริญญาโทสาขาวิชาการเงินการธนาคาร และปุ๊อัญชลีจงคดีกิจร็อกเกอร์สาว เริ่มต้นการเล่นดนตรีและมีผลงานการแสดงจนในที่สุดก็โด่งดังทำให้ทุกคนจำเธอได้ในหนึ่งเดียวคนนี้
จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้
แขกรับเชิญระดับเพชรนะครับในวันนี้ที่เป็นร็อกเกอร์สาวคนเดียวของเมืองไทย ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมาหลายสิบปี ยังไม่มีใครเดินตามทันนะครับพี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาหรือบุคลิกทั้งหมดยังคงเป็นร็อกเกอร์ <laughs> แน่นๆอยู่เลยนะฮะอันนี้เป็นความรู้สึกว่าเราเป็นร็อกเกอร์ด้วยตัวเองไม่ใช่เฉพาะผลงานหรือเปล่าครับ
อาจจะเป็น character ของเรามากกว่าไหมคะตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้ว
ครับ
คือเราชอบจับกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงร็อกอะไรประเภทนั้นตั้งแต่คันทรีก่อนสมัยก่อนมันจะไม่ค่อย
ครับ
แล้วเราก็ค่อยค่อยพัฒนามาเป็นแบบเพลงแบบค่อนข้างจะออกร็อกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ
ครับ ครับ นะฮะถ้าใครติดตามเรื่องราวประวัติของพี่ปุ๊นะฮะจะรู้ว่าพี่ปุ๊เนี่ยแทรกซึมมาด้วยเสียงดนตรีตั้งแต่เด็กเอาแวะออกมาก็มีดนตรีหรือมีคนที่อยู่รอบข้างที่ทำเกี่ยวข้องกับดนตรีมีอะไรบ้างครับที่มันหล่อหลอมพี่ปุ๊กลายเป็นนักดนตรีที่เป็นมืออาชีพจริงๆ
ใช่ ค่ะใช่ ค่ะ อ๋อพี่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะพี่น้องชอบดนตรีชอบฟังเพลงพ่อชอบฟังเพลงแล้วก็พี่ชายชอบเล่นดนตรี
ครับ ครับ
นะคะเขาก็ไปหัดกีตาร์ตั้งแต่เด็กแล้วเขาก็มาพยายามมาสอนเพราะว่าอยากจะตั้งวงก็มีพี่ชายกับน้องสาวสองคนอย่างเงี้ยเราก็เล่นเบสเขาก็เล่นกีตาร์ใช่ไหมเขาก็จับเราสอนตั้งแต่ตอนนั้นมา
ครับ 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 ครับ
หลังเราก็เริ่มมีวงมีมือกลองมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตั้งเป็นวงตอนนั้นอยู่ยังไม่อยู่มหาลัยด้วยซ้ำไปอยู่เตรียมอุดมค่ะ
ครับ แต่สำหรับผู้หญิงพี่ปุ๊บางคนคิดว่าผู้หญิงก็อยากเป็นร้องนำอย่างเดียว
ค่ะ
ชิลๆเบาๆร้องสบายๆทำไมแบบหันไปสนใจเบสซึ่งเบสเนี่ยแบบส่วนมากผู้ชายเขาเล่นกันแล้วมันก็แบบหนักแล้วเหนื่อยมาก
ใช่ คือ พี่ชอบเพราะว่าพี่ความรู้สึกว่ามันเร้าใจดีเบสเนี่ย
ครับ ครับ
คือมันหนักแน่นแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องการแบบคือแค่มีส่วนในการที่เล่นดนตรีอะไรสักชิ้นหนึ่งที่มันมีความสำคัญนะแล้วเบสนี่มันสำคัญไง
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะถ้ามีกลองคุณต้องมีเบสแน่นอน
ครับ
มีกีตาร์โซโล่แต่คุณไม่มีเบสมันก็ไม่ได้อะ
นับจังหวะไม่ได้อีก
อย่างนั้นมันก็ไม่หนักไม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็เลยแล้วพอดีมันก็ถูกใจพอดีพี่ชายเขาก็เห็นเราแบบโอเคเป็นผู้หญิงเล่นเบสสมัยก่อนไม่ค่อยมีหรอกแล้วก็เลยไปซื้อเบสมาตัวหนึ่งตัวเล็กๆให้กับเราตอนนั้นเพราะเราตัวเล็กไง
ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยจับเบสมาตั้งแต่ตอนนั้น
ครับผม
ค่ะใช่
จุดเริ่มต้นครับบางคนมาจากเพลงแบบอื่นก่อนแล้วค่อยมาค้นหาตัวเองพี่ปุ๊ค้นหาตัวเองเป็นแนวร็อกเลยตั้งแต่แรกหรือเป็นแนวอื่นก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนแรกเริ่มเล่นกีตาร์ก็คันทรีธรรมดาแต่ว่าพอเริ่มเล่นดนตรีกับพี่ชายเนี่ยมันก็เริ่มมีร็อกเข้ามานะฮะแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นร็อกป๊อปอย่างเงี้ยพวกธรรมดาอย่างนั้นก่อนเพราะมันเป็นเพลงที่ฟังแต่ว่าถ้าเราเล่นเองเราก็เล่นฮาร์ดร็อกกับพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ
ครับ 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 ครับ
ก็มันก็เริ่มต้นมันก็มีทำให้เรามีพื้นฐานทางด้าน
ครับ
ร็อกอยู่แล้วอ่ะเราเลยชอบเพราะฉะนั้นเพลงที่เราจะเลือกร้องก็จะเหมาะกับเราก็คือว่านักจะออกจะเป็นร็อกนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ถึงมากนะคะ
ครับ ครับ ครับก็คือเป็นเพลงที่อาจจะร็อกแล้วร้องไม่ลำบากร่างกายซะหน่อย
นะคือฟังคือคนฟังก็ฟังได้คือไม่ต้องตะเบงอะไรมากแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
ครับผม นั่นคือแนวที่ชอบแต่ท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะรู้จักพี่ปุ๊กเป็นแบบร็อกเกอร์สาวที่แจ้งเกิดเปรี้ยงแต่จริงๆเฉียดเข้าวงการมาก่อนที่จะเป็นร็อกเกอร์ที่ปักหลักเลยเนี่ยเป็นนักแสดง
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เขาเคยมีบทอันหนึ่งที่เขาเขียนไว้แล้วก็
ครับ
ชื่อหนังก็คือถามหาความรัก
ครับ
ของคุณอภิชาติโพไพโรจน์นะฮะ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นผู้กำกับอันตรายอย่างเงี้ยเพราะแก
ครับ
คือแกคงจะโลดโผนอะไรสักอย่างในการกำกับอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็มันมีบทอยู่บทหนึ่งเขาก็ส่งมาให้อ่านก่อน
ครับ ครับ
นะฮะว่า character อาจจะใช้ได้กับบทอันนั้น
ครับ
นะเราก็เห็นว่าพอโอเคถ้าแก้บทนิดหน่อยไม่ให้มันหวือหวานักเราก็พอจะเล่นได้นะฮะก็เป็นไม่ใช่นางเอกไม่ใช่อะไรเป็นให้เขาเป็นบทนำซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ
นะฮะ
ระหว่างนักแสดงในขณะนั้นอายุเท่าไหร่ครับเริ่มต้น
ตอนนั้นนี่จำได้ว่าที่จริงเขาจบจากเมืองนอกแล้วนะจบโทแล้วด้วยนะ
ครับ ครับ
น่าจะอายุประมาณ26 27 27
26 ตอนนั้นถามตัวเองไหมครับว่าเอ้ยตกลงชอบอะไรมากกว่ากัน
ที่จริงตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรเพียงแต่ว่าตอนนั้นยังร้องเพลงอยู่ตอนนั้นพี่จบมา
ครับ ครับ
เรียบร้อยแล้วก็จบการเงินการธนาคารนะแต่ก็เนื่องจากเราไม่ชอบทำงานตามออฟฟิศเราก็เลยขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ว่าเราอยากจะร้องเพลงตอนนั้นเราก็มาร้องที่
ครับ ครับ
Ambassador ด้วย
ครับ
ที่มนเทียแล้วก็มา Ambassador แล้วก็เสร็จแล้วก็ช่วงนั้นแหละค่ะที่ได้มาเล่นหนังนี่แหละ
ถามหาความรัก
นะฮะ ใช่แล้ว
ครับ
ถามว่าแล้วคือพี่คิดว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตอะเราไม่ได้นึกอะไรว่าจะเป็นนักแสดงอะไรหรอกเพราะว่าเราก็แสดงไม่ค่อยเก่งใช่ไหม
ครับ
เราก็แค่รู้สึกว่ามีประสบการณ์ตรงนั้นแล้วก็ ได้รู้จักว่าเขาถ่ายหนังกันอย่างนี้ออกกองไปกับเขาแล้วมันสนุกอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ถือเป็นกำไร
แต่ที่แน่ๆมีผลดีแบ่งเปรี้ยงป้างเลยก็คือการเปลี่ยนตัวเองที่ออกอัลบั้ม
ใช่ค่ะ
นะฮะและอัลบั้มแรกผุดความคิดแนวทางรวมถึงการแต่งตัวและปักหลักความเป็นร็อกแบบชัดเจนมันมาได้อย่างไรครับ
ถ้าจะเริ่มต้นก็น่าจะคิดเป็นเพราะว่าเราไปร้องเพลงที่โรงแรมแล้วก็
ครับ
คุณปุ๊กจิตนาถประชาเสถียรซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์หนึ่งเดียวคนนี้เนี่ยท่านก็ไปดูเขาไปดูไปเห็นแล้วก็ตอนนั้นเราก็มีออกรายการทีวีบ้าง
ครับ ครับ ครับ
นะออกรายการน้ำแข็งใส่น้ำหวานไม่เกิดทันนะแบบนะ
อ๋อ น้ำแข็งน้ำ <laughs> แข็งและน้ำหวาน
โอเคค่ะ
ครับ
แล้วก็เราก็มีโอกาสได้ไปร้องเพลง
เราไปโชว์เพลงครับ
เป็นแค่ว่าเป็นรายการวันหยุด
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็คนเขาก็แอบดูมาแล้วเขาบอกเอ๊ะเขาชอบเสียงคนนี้
ครับ
นะแต่ส่วนใหญ่เราจะร้องเพลงฝรั่งเพราะว่าเมื่อก่อนยังไม่ค่อย มีอัลบั้มคนไทยออกมาเยอะเขาก็เลยติดต่อมาว่าเขาอยากจะทำเทปต้องบอกเทปนะครับสมัยก่อนเทปอย่างนี้ตลับสี่เหลี่ยม
ครับ ครับในสมัยก่อนท่านผู้ชมมันจะไม่มีอะไรที่เป็นแผ่น
แผ่นเสียงก็ได้แต่นั้นแผ่นเสียงก็ยังมีอยู่ค่ะ
<laughs> ย้อนกลับไปกี่ปีครับเนี่ยไอ้ที่คุยโปรเจกต์เนี่ย
ปี 26นะคะ
26ท่านผู้ชมไปคำนวณเอานะครับปีนี้ก็เรียกว่า
อย่าบอกเขาเลยว่าเราคิดไม่ถูกเลย
ย่างเข้า30พอดีครับ
<laughs> ประมาณนั้น
<laughs> เพราะปีนี้55 กำลังจะขึ้นหน้า6ปีหน้าครับครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องนั่นแหละค่ะก็เลยคุยกันแล้วก็เขาชอบ character เราคือสบายๆ
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็คือออกอัลบั้มแรกเนี่ยก็เป็นอัลบั้มที่เกี่ยวกับตัวเราโดยเฉพาะเลย
ครับ
คำว่าหนึ่งเดียวคนนี้ก็คือความเป็นตัวเอง
ครับ
นะฮะแล้วก็ความที่ อะไรอะก็ร้องเพลงก็ไม่ค่อยเหมือนใครเพราะตอนนั้นเรา
ครับ
ร้องแปลกๆอะค่ะ
แต่ถือ
คือถ้าฟังหนึ่งเดียวคนนี้สมัยก่อนถ้า30 ปีที่แล้วนี่จะแปลกมาก
ครับแต่ถือว่าพี่ปูก้าเรียกว่าแหวกวงการเพราะในสมัยก่อนในยุคนั้นถ้าพูดถึงพี่ปูลองนึกถึงนักร้องที่ดังในยุคนั้นที่พี่ปูก่อนจะออกอัลบั้มโอ้ยใครๆก็ต้องนึกถึงคนนี้คนนี้คนนี้มีใครบ้างครับสักสองคน
นะ ดี
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวาน
พูดถึงพี่ปูลองนึกถึงนักร้องที่ดังในยุคนั้นที่พี่ปูก่อนจะออกอัลบั้มโอ้ยใครๆก็ต้องนึกถึงคนนี้คนนี้คนนี้มีใครบ้างครับสักสองคน
ตอนนั้นที่พี่รู้ก็คือมีคุณแจ้ดนุพล
ครับคุณแจ้ดนุพล
นะฮะแล้วก็ใช่แล้วก็อาจจะมี
ครับ สาว
สาวๆซึ่งออกอัลบั้มก่อนพี่ตอนช่วงนั้นนะคะ
ๆครับผม
แล้วก็จะเป็นแบบพวกเรียบร้อยทั้งหมดอ่ะ
ก็จะเป็นประมาณว่าหวานสนุกสนุกเบาๆนะครับกลัวไหมครับในช่วงแรกที่ปักหลักแล้วว่าเอาละมาตีมล็อกแน่นอนกลัวไหมครับว่าคนไทยจะไม่รับเพราะในสมัยก่อนคนไทยต้องยอมรับนะครับว่าเฮ้ยอะไรที่มันดังเอิกกระเลิกเกินไปมันอาจจะดูแบบไม่เข้ากับวัฒนธรรมกลัวไหม
คือน่ารักน่ารักอ่ะหวานหวานน่ารักถูกต้องอ่ะ กลัวสิคะ
<laughs> ผ่าความกลัวยังไงครับ
ก็คือต้อง
จนกลายมาเป็นเพชรนะครับ
ก็ต้องมีความหวังนะว่า
ครับ
อย่างน้อยจะมีคนชอบบ้างก็แล้วกันแค่นั้นก็พอละคือตอนนั้นถ้าเราคิดว่าตอนนั้นความใฝ่ฝันของเราคือการที่เราได้ออกอัลบั้มเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็เป็นความสุขส่วนตัวแล้ว
ครับ
จะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยเราก็ไม่เป็นไร
ครับ
นะแต่อย่างน้อยก็ภูมิใจแล้วฉันมีอัลบั้มหนึ่งอัลบั้มแล้วขายได้ไม่ได้ไม่รู้นะ
<laughs> หนึ่งเดียวคนนี้นี่แหละ แต่นี่เราเป็นตัวของพี่ปูละ
<laughs> ใช่ค่ะ
บรรจุของเราไว้หมดแล้วลักษณะการแต่งตัวลักษณะการร้องทุกสิ่งทุกอย่าง
ถูกต้อง ใช่
present มา
ค่ะ
ในเมื่ออัลบั้มออกมาคาดหวังไว้แค่ไหนตอนแรกครับ
ค่ะ คือคาดหวังว่าก็น่าจะมีคนซื้อบ้างนะอย่างน้อยญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยกันแบบปากต่อปากอะไรก็คิดแค่นั้นคือไม่ได้คิดว่ามันจะเปรี้ยงปร้างไม่คิดว่ามันจะประสบความสำเร็จ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
คือคิดน้อยมากเลยตรงนี้
ครับ
นะเพราะคิดว่ามันคงไม่สำเร็จขนาดนั้นเพราะว่าเนื่องจากเสียงของเราเอ่ย
ครับ
character ของเราเอ่ยเพลงของเราเอ่ยซึ่งมันแหวกแนวมากอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยคิดว่ามันคงเป็นไปได้ยากค่ะ
แต่ในที่สุดนะท่านผู้ชมคงจำได้นะครับถ้าในยุคนี้นะฮะแต่ยุคใหม่ๆก็ไปย้อนดูได้มีอยู่ใน
ค่ะ
YouTube
ก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ไปดูนะครับแต่ในที่สุดมันก็ประสบความสำเร็จอย่างเกินความคาดหมายเป็นเพราะอะไรครับถ้าให้พี่ปุ๊ลองวิเคราะห์ว่าเฮ้ย ทำไมคนไทยเปลี่ยนล่ะ
อาจจะเป็นช่วงรอยต่อพี่มักจะพูดอย่างเงี้ยรอยต่อ
ครับ
ซึ่งคนกำลังอาจจะมองหาอะไรที่ใหม่ๆก็ได้และ character พี่ตอนนั้นก็ออกจะ
ครับ
tomboy มากเลยแล้วก็แบบว่าอาจจะได้ใจขอ
แต่ก่อนมีหนังนะครับมีชุดหนัง
ง อ๋อใช่แล้วใช่
จำได้ วันนี้ลดลงเป็นชุดยีนนะครับ
ชุดหนังเองนะ โอเค มันอายตัวเองไม่กล้าใส่แบบนี้ก็
ครับ
อาจจะเป็นอย่างที่วิเคราะห์ตัวเองนะคะ
ครับ
ดังนั้นแล้วก็กระแสมันเริ่มมานะในช่วงนั้นนะคะแบบความแปลกๆอย่างเงี้ย
ครับ
นะแล้วก็มีคนกลุ่มหนึ่งรับแล้วล่ะ
ครับ
รับแล้วก็เกิดความฮือฮาขึ้นมา
ครับ
วงการก็เริ่มบอกเอ๊ะใครนะคนนี้ เป็นลูกเต้าเหล่าใครอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็พี่จำได้สกุลไทยหนังสือสกุลไทยไม่ทราบรู้จักยังอยู่นะสกุลไทย
ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
นั่นแหละก็คอลัมน์ถามตอบอ่ะ
ครับ
ก็ถามว่าเนี่ยตกลงอัญชลี จงคดีกิจเนี่ยเป็นใครนะเนี่ยหนึ่งเดียวคนนี้
จงคดีกิจ ครับ
แล้วคนที่ตอบเป็นเพื่อนคุณพ่อคุณพ่อก็ทำงานอยู่บางกอกโพสต์เรียกว่าเป็น
ครับ
ทำงานคนแรกๆเลยอะที่เป็นบรรณาธิการ
ครับ ครับ
แล้วก็มีคนตอบว่าอ๋อก็เป็นลูกคุณเทศจงคดีกิจไง
อ่า
บรรณาธิการก็เริ่มโอเคค่ะแล้วก็เริ่มแบบกระแสก็เริ่มมาก็เริ่มมีคนมาสัมภาษณ์เริ่มมาบอกอ้าวเพราะนั้นมีนิตยสารตอนนั้นแนวหน้าก็จะมีดิฉันมีลาลานามีอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มวิ่งเข้ามาหาเรานะฮะ
ครับ นอกจากนั้นรายการทีวีก็จะเข้ามาหาเรามากขึ้น
ถูกต้องใช่แล้วแล้วรวมทั้งหนังด้วย
แน่นอนนะครับแต่ว่าอัลบั้มแรกที่ออกมาเนี่ยนะก็เป็นอัลบั้มที่ประสบความสำเร็จเลยแหละ
นั่นแหละ ค่ะ
นะครับเพลงที่ทำให้ประสบความสำเร็จและแสดงความเป็นล็อกในอัลบั้มมากที่สุดคือเพลงอะไรครับ
จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้
แล้วทำไมไอ้ท่านี้มันมาจากไหนครับ
ก็นี้มันต้องแบบสุดๆอาจจะคิดไม่ออกก็ได้แต่ว่ามันความเพลงมันนำไปในสุดแล้วมันน่าจะคนนี้ก็คือนี่แหละคือเราคิดว่าเป็นเรา
คือแต่ก่อนนี้ มันก็จะเหมาะกับบรรยากาศของความเป็นร็อก
เพราะเอิญช่วงนั้นใช่อัลบั้มแรกมันจะต้องใช้อย่างนั้นนะ
นะฮะถ้าพูดถึงความสำเร็จน่าจะมาจากจังหวะและความสามารถมันพอดิบพอดีกันซะเหลือเกินแต่อัลบั้มนี้กลับกลายเป็นอัลบั้มที่แจ้งเกิดอย่างชัดเจนเรื่องของความเป็นร็อกเกอร์สาวคนเดียวในเมืองไทยแล้วเนี่ยมันเป็นการแจ้งเกิดซ้ำอีกครั้งหนึ่งกับวงการแสดงด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันมีผลระบาดลามทุ่งไปถึงขนาดนั้น
ค่ะ
มีผลงานการแสดงอะไรครับ
ก็ท่านทิพย์ฉัตรก็ท่านก็ตอนนั้นท่านก็สร้างหนังหลายเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
ส่วนใหญ่จะรักอะไรอย่างเงี้ยหวานซึ้งใช่ไหม
ท่านทิพย์แกก็จะรักอย่างเดียวครับจะไปรักที่ไหนจะไปรักมุมโลกไหน
ใช่ค่ะ ทีนี้ค่ะแล้วท่านก็ได้ฟังอัลบั้ม
ครับ ครับ
ของเราแล้วท่านก็โอ้ท่านก็คิดแบบได้เลยพล็อตเรื่องทันทีเลย
ครับ
นะคะท่านก็เลยติดต่อก็ให้คนติดต่อมา
ครับ
แล้วท่านก็เลือกพระเอกไว้แล้วในใจอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผมพระเอกเรายังไม่บอกครับแต่ รื่องครับเรื่องคือ
ก็คือด้วยรักคือรักค่ะ
ด้วยรัก ท่านผู้ชมคงนึกออกแล้วนะพระเอกคนนี้พอบอกด้วยรักคือรักมันเหมือนกับเปิดศักราชนี่จะบอกให้นะถ้าเขาเรียกว่าเป็นคนดันเนี่ยคนดันตัวแท้ๆเลยนะอยู่ตรงนี้ดันคนแรกดันครั้งแรกของพระเอกที่ชื่อว่า
พี่เบิร์ดธงชัยแม็กกินไตค่ะ
นะครับแน่นอนนะครับ
<laughs> พี่ไม่ได้ดันเลยหรอกแต่ว่าเขาดังเขาเองนะเพียงแต่ว่าตอนนั้นน่ะคนอาจจะยังไม่รู้จักพี่เบิร์ด
ครับ
นะคะแล้วเป็นเรื่องแรกที่เราได้เล่นพี่ปุ๊กเองก็ยังไม่ได้ก็ดังพอสมควรในตอนที่ออกอัลบั้มแต่ก็ยังไม่ได้เป็นแบบพลุแบบ
ครับ แต่ในขณะนั้นพี่เบิร์ดต้องพูดกันตรงๆว่าตอนนั้นยังไม่ได้บอกโหเป็นซุปเปอร์สตาร์
อย่างนั้นนะฮะ ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
นะฮะเรียกว่ากำลังอยู่ในระหว่างทางการปีนเขา
ค่ะ กำลังเลยค่ะ
แต่พี่ปุ๊กก็คว้าแขนเดินขึ้นเขาเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ได้อิทธิพลของเพลงในอัลบั้มที่กำลังดัง
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ลากคนฟังเพลงเข้าโรงภาพยนตร์ไปอีก
ใช่ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นความสำเร็จที่ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็ประสบความสำเร็จเมื่อประสบความสำเร็จบางทีบางคนมีความสุขต้องถามตรงๆเลยเพชรเม็ดนี้ตอนดังมากๆแทบจะหายใจไม่ทันสุขหรือทุกข์ครับ
ค่ะ โอ้สุขมากๆเลยค่ะ
ครับ
เป็นความรู้สึกที่ มันนึกไม่ถึงมันบอกอธิบายไม่ได้นะคะแต่สมัยนี้เรียกว่าคนประสบความสำเร็จเยอะแต่ว่าสมัยนั้นแบบเราคล้ายว่าเราไม่ใช่ใครเลยอ่ะไม่ได้เป็นอะไรในสังคมไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมาก่อนก็เป็นแค่ต๊อกต่อยธรรมดานะคะแล้วอยู่ดีวันดีคืนดีคนรู้จักกันทั่วเมืองไทยอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ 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 ครับ
มันเป็นอะไรที่เป็นปลาบปลื้มที่นอนไม่หลับอ่ะมันแบบรู้สึกปลื้มจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้ในที่สุดแล้วก็สามารถทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ได้แบบ
ครับ
อะไรแค่ว่าภูมิใจในตัวเรา
ครับผมและความที่แบบไม่ใช่หมายความว่าดังเฉพาะในประเทศนะท่านผู้ชมไม่ใช่ดังเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มวัยไหนก็แล้วแต่ดังไปถึงต่างประเทศเพราะการถ่ายโฆษณาผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อนั่นก็มาอีกเรื่องหนึ่งใช่
เขาเลือกแล้วเลือกอีกนะฮะก็พูดชื่อผลิตภัณฑ์ได้เพราะว่าเป็นเรื่องที่ปฏิบัติจริง
ค่ะ ค่ะค่ะ
นั่นก็คือเครื่องดื่มนะฮะเครื่องดื่มตัวหนึ่งซึ่งเลือกคนมาทั่วโลก
ค่ะใช่ ค่ะ
คนหนึ่งที่เลือกมาแล้วคือใครครับก่อนที่จะมาเป็นพี่ปุ๊
อ๋อคือทีน่าเทอร์เนอร์
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง
เครื่องดื่มตัวหนึ่งซึ่งเลือกคนมาทั่วโลก
ค่ะ
คนหนึ่งที่เลือกมาแล้วคือใครครับก่อนที่จะมาเป็นพี่ปุ๊
อ๋อคือทีน่าเทอร์เนอร์
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเขาเป็นสุดยอดเลยอะแบบแล้วก็
และคนต่ อไปก็เลือกพี่ปุ๊รู้สึกยังไงครับโอ้โหถ้าเป็นใครโอ้โหมันสุดจะจินตนาการอ่ะได้เล่นกับทีน่าเทอร์เนอร์
ดีใจอ่ะ ก็คือตัวแทนของไทยเนี่ยเขาคือช่วงนั้นต้องเรียกว่าพี่ปุ๊นี่โชคดีจริงๆนะคะเพราะว่าเขาต้องการนักร้องผู้ชายคือเขาไม่ต้องการจะเอาผู้หญิงไปแข่งด้วยกัน
ครับ ครับ
นะแต่ทางนี้บอกว่าไม่ได้
ครับ
ต้องการจะส่งตัวแทนเป็นผู้หญิง
ครับ
ซึ่งเขาคิดว่าน่าจะเป็นร็อกเกอร์ที่เหมาะสมที่สุดตอนนั้นตอนช่วงนั้นนะคะ
ครับ ครับ
ทางนั้นที่จริงเขาปฏิเสธเลยเขาไม่เอาแต่ทางนี้ก็บอกถ้าไม่เอาก็ไม่เอา
ครับ <laughs> คือถ้าไม่ดูของ
<laughs> ถ้าที่พูดรู้แบบนั้นเนี่ย
คือ ดูเฉพาะเพศแล้วไม่ดูของก็ไม่เอาเหมือนกันเอาตัวไปดูเถอะ
อะไรอย่างนั้นนะคะ ใช่ค่ะ
ครับอยากได้ผู้ชายแต่คนนี้ไปก่อน
ทางนี้ก็ ค่ะเขาก็เลยบอกให้ส่งเอางี้เอาส่งเสียงไปก่อนก็แล้วกัน
ครับ
นะเราก็เลยโอเคเอาพี่บุ๊กไปเข้าห้องอัดแล้วก็ส่งไปในที่สุดเขาบอกเอาก็ได้ก็โอเคโอเค
อืม ครับ
โอเค
มัน
ก็เลยเกิดเป็นเรื่องเป็นราวว่าโอเคในที่สุดเขาก็ให้เราไปที่นั่นนะคะแล้วให้เราไปร้องอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
คือที่ร้องเป็นภาษาอังกฤษด้วย
ครับ
ภาษาไทยด้วย
แหมสบายเราเลยนะฮะ
แล้ว ก็เอาไปให้เขาฟังบอกว่าเขาพอใจมากเพราะว่าเสียงมันจริงๆแล้วเสียงเขาเลิศกว่าเราเยอะแต่ว่าพอในคีย์เดียวที่มันถูกต้อง
ครับ
คีย์มันเราของเราพอดีเนี่ยมันก็เลยเสียงมันก็เลยคู่กันไปกันได้อย่างสวยงาม
ครับ พูดง่ายๆว่าพอดีว่าท่อนไหนเป็นของเรามันเข้ากับเราพอดีเป๊ะๆอืม
ถูกต้อง ใช่ค่ะคือเขาจะเลือกให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น มันก็ได้พอดีอ่ะ
ครับ
ทุกอย่างมันลงตัวแบบว่าอัศจรรย์ดีอะ
<laughs> ว่าในวันนี้นะท่านผู้ชมยังไม่มีใครทำลายสถิติที่ได้ถ่ายคู่กับต้องบอกว่าซุปเปอร์สตาร์ของโลกมีคนเดียวจริงๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผลงานก็ไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นยังมีอัลบั้มต่อๆมาที่ตอกย้ำความเป็นร็อกเกอร์สาวตลอดเวลา
ค่ะ ยุคหลังๆนี่หมายถึงอัลบั้มหลังๆเนี่ยไม่ค่อยมีร็อกแล้วไม่ค่อยเป็นร็อกนะแล้วก็มันกลายเป็นว่ามันก็อาจจะเป็นอะไรที่
ครับ
drop ลง
ครับ
ช่วงนั้นแล้วนะคะมันก็ว่าหนึ่งเดียวคนนี้มันหมดแล้วอ่ะมันขายหมดแล้วอ่ะ
ครับ ครับก็อัดกระป๋องซะขนาดนั้นนะฮะคุณภาพมันมีครบทุกเพลงครับ
นะฮะแล้วชุดต่อ ก็ใช่อ่ะ แล้ว ถูกต้องแล้วเราอาจจะวางแผนการตลาดไม่เก่ง
ครับ
คือเราอาศัยแบบคนสมัยก่อนแบบว่าคิดแบบเก่าๆว่าอ้าวขายตามน้ำขายตามน้ำมันก็ตามน้ำจริง
ไม่มีกักไม่มีกักไม่มีกัก
มันตามน้ำจริงๆเลยก็คือเราก็ไม่ได้ตั้งใจด้วยเพราะ
<laughs> มีอะไรให้หมด
ใช่แล้วค่ะแล้วเรารู้สึกว่ามันก็เลยไม่มีการวางแผนเราเองก็ไม่ได้วางแผนอะไร
ครับผม ครับ
มันก็แค่ว่าอาศัยของเก่ากินไปก่อนอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยประสบความสำเร็จ
ครับ ครับผม
นะ ถ้าจะพูดว่าสำเร็จที่สุดก็คือชุดเดียวนั่นแหละคือชุดแรกค่ะ
ครับผมแต่ต้องขอถามตรงๆเลยเพราะว่ามาถึงปีนี้ ด้วยวัยอาจจะเพิ่มขึ้นแต่หน้าตาไม่เพิ่มนะท่านผู้ชม
พูดไป 4 5 6พูดไปเลยไม่ต้องเกรงใจ
<laughs> พูดเองนะครับอายุเท่าไหร่ครับ
5 6แล้วค่ะ
56นะครับไม่ได้ใบ้หวยนะครับแต่ที่แน่ๆนะฮะอายุตัวเลขขนาดนี้แต่หน้าตาและวิธีการและบุคลิกภาพมันไม่ได้ทำให้เราดูรู้สึกอายุเยอะ
เย้
อยากจะกลับมาร็อกอีกครั้งหรือออกแนวไหนอีกสักครั้งหนึ่งครับในโอกาส
ที่จริงที่พูดก็เคยคิดนะแต่ว่าถ้าจะออกก็คงออกแบบสนุกสนุกอ่ะคือไม่ออกไปแบบว่าทำลายภาพพจน์ตัวเองอายุป่านนี้แล้วเธอยังแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะพี่ผู้มักจะพูดว่าจะหยุดจะหยุดใช่ไหมคะแต่หยุดได้หมายความว่าในช่วงนั้นน่าจะหยุดแล้วก็ถ้าจะมีอะไรใหม่ก็ถ้ามีอะไรใหม่แล้วก็มันดีจริงๆแล้วก็มันให้จริงๆคนดูแล้วเขาชอบจริงๆไม่ใช่ดันทุรังอะไรอย่างเงี้ย
ข้างหน้า ครับ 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 ครับ
มันก็อาจจะมีเพราะว่าเราก็เคยคุยกันกับหลายๆคนที่เป็นโปรดิวเซอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้เพลงที่มันจะถูกใจเหมือนหนึ่งเดียวหรือคล้าย
ครับ
ทำนองอย่างเงี้ยมันอาจจะยังไม่ค่อยมีหรือมันอาจจะเชยไปแล้วมันอาจจะมีอะไรแบบใหม่ขึ้นมาซึ่งพี่ก็ยังไม่รู้ว่าเราถนัดไหมแต่ว่ามันก็ต้องลองไปอย่างเงี้ย
ครับ ครับนะครับเป็นคนที่มุ่งมั่นกับการทำธุรกิจพอสมควรทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
ใช่ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ทำร้านอาหารนะคะคือจริงๆแล้วที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็คือเป็นร้านอาหาร
ครับ ครับ
โอเคเคยมาสัมภาษณ์ค่ะก็เป็นโบสถ์ด้วยเป็นอะไรด้วย
<laughs> เป็นหลายอย่างนะครับเพราะบางที ครับผม
แล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่เราทำจริงจังก็คือร้านเรียกว่าซูมิซูมิก็คือเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าถ่านก็คือเกี่ยวกับปิ้งย่างอย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วก็ทำแล้วปรากฏว่าประสบความสำเร็จมันก็เลยมีทั้งหมดตอนนี้ก็ประมาณ8สาขา
ครับ ครับผม ครับ
นะฮะก็คิดว่า มันก็เป็นอะไรที่เราก็ไม่คาดฝันเหมือนกันว่าเราจะทำได้สำเร็จขนาดนี้
ที่บอกว่ามีทั้งหมดตอนนี้8สาขา
ค่ะ
นะครับบริหารคนเดียวดูแลยังไงครับ
ไม่ค่ะเรามีหุ้นเยอะเลยค่ะ
ครับ
เรามีหุ้นถึงว่าเราไปเปิดที่นู่นเราก็จะมีหุ้นเรียกหุ้นอาจหุ้นใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พวกที่เป็นเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะคงไว้
ครับ ครับสนุกไหมครับกับการทำธุรกิจอีก
นะคะใช่ค่ะ
part หนึ่งของชีวิต
สนุกนะคะเพราะว่าเราได้เจออะไรที่แบบ
ครับ
คือกว้างขึ้นอ่ะ
ครับ
หรือว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าจะเป็น คือคนลงหุ้นด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเจอปัญหาเยอะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้จักการที่จะต้อง
ครับ
บริหารทั้งคนทั้งอะไรหลายอย่างทั้งเวลาของเราด้วย
ครับ
นะคะแล้วก็ลูกค้าด้วยนะเพราะว่ามันจะมีปัญหามากมายรวมทั้งคนงานด้วย
ครับ
<laughs> ก็ว่าหนุกก็หนุกดีก็รสชาติอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช้วิธีการใช้ชีวิตหรือดูแลชีวิตจิตใจตัวเองแบบไหนครับ
ค่ะพี่ก็คิดว่าอย่างหนึ่งก็คือเราต้องมีอะไรที่เรายึดมั่นไว้นะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าสิ่งนั้นเป็นความสุขที่แท้จริงอ่ะมันก็จะทำให้สิ่งรอบตัวของเราเนี่ยไม่เป็นปัญหาก่อความเครียดให้กับชีวิตของเราได้มากมาย
ครับ
เข้าใจไหมคะหรือว่าถ้ามีปัญหาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะมั่นคงอยู่ได้แล้วเราก็มีวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาได้โดยสิ่งที่เราเชื่อ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันทำให้การไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ว่าจะเล่นจะเอาจริงกับสิ่งใดๆหรือว่ามีปัญหากับผู้คนเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยก็สามารถยืนนิ่งได้ <laughs> นิ่งได้นิ่งอ่ะ
สม ก็เป็นหนึ่งเดียวคนนี้
เอามันนิ่งได้
ไม่ว่าอะไรเข้ามากระทบมันก็จะต้องมีสติมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะแพ้แต่เราก็ไม่หยุด
ค่ะ ถูกต้องเราก็จะมีโวยวายได้บ้างแต่ว่าในสุดแล้วก็
แล้วก็ไปทางอื่นต่อ <laughs>
ล้างได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนมันล้างไม่ได้ไงแต่เดี๋ยวนี้เราหลังจากที่เราก็มีอายุมากขึ้นด้วยแล้วก็สิ่งที่เรายึดถือด้วยมันก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมั่นคงขึ้นไงคะแล้วสามารถก็เป็นประโยชน์เป็นพระพรหมายถึงว่าใครมีปัญหาอะไรคล้ายๆกันในชีวิตเนี่ยเราก็สามารถที่จะคือเตือนเขาได้บอกเขาได้แล้วเขาฟังเพราะว่าชีวิตของเราก็มันต้องสะท้อนได้ด้วยว่าเราทำได้ด้วย
อ่า ครับ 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 ครับเหมือนกับว่าเราก็มีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจน
นะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเราทุกข์มากๆเราก็อย่าเห็นว่าทุกข์ตรงขณะที่อยู่ข้างหน้ามันกลายเป็นทุกข์ที่ใหญ่ที่สุด
ใช่แล้ว
ไปยึดมั่นในจุดอื่นดีกว่า
ค่ะ
อ่ะนะครับคุยกันมาเยอะแยะมากมายแฟนๆนะครับคิดถึงแน่นอนนะครับพี่ปุ๊นานแสนนานมีอะไรจะฝากกับแฟนๆตั้งแต่ยุคแรกๆที่เริ่มต้นการเป็นร็อกเกอร์จนถึงปัจจุบันก็ยังแบบรอพี่ปุ๊อยู่ครับ
ค่ะ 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 ก็พี่ปุ๊คงต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับ
ก็ที่หลายคนยังคงบอกว่ารักพี่ปุ๊คิดถึงพี่ปุ๊อยากฟังเพลงพี่ปุ๊อยากดูคอนเสิร์ตพี่ปุ๊
ครับ
จะเป็นซิงเกิลก็ได้หรือจะเป็นคอนเสิร์ตของพี่ปุ๊คนเดียวหรือจะไปแจมกับใครบ้างเถอะ <laughs> ก็พี่ปุ๊ต้องขอบคุณจริงๆว่านั่นเป็นสิ่งที่พี่ปุ๊ ให้คุณค่ามากๆ
ครับ
เพราะว่าจะไม่มีพี่ปุ๊อัญชลีทุกวันนี้ถ้าขาดพวกเขา
ครับ
นะแล้วพวกเขาตอนนี้เขาก็ลูกหลานเขาก็โตกันแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ยังสอนลูกหลานให้รู้จักอัญชลีเพราะฉะนั้นพี่ปุ๊ก็เลยรู้สึกตัวเองยังไม่ตกเทรนด์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้อง
ครับ
ก็ขอคำเดียวก็ที่อยากจะบอกทุกคนคือว่าขอบคุณด้วยความจริงใจและพี่ปุ๊จะไม่ลืมสิ่งที่ทุกคนให้พี่ปุ๊ตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อ 20 ปีที่แล้วจนทุกวันนี้ค่ะ
ครับที่แน่ๆนะครับเราให้กับพี่ปุ๊แน่นอนคือความเป็นเพชรทางด้านร็อกเกอร์สาวคนเดียวของเมืองไทยและมีผลงานกว้างไกลไปถึงชาวโลกด้วยและยังไม่มีใครมาทดแทนได้วันนี้เพชรรามานะครับมี trophy ประจำตำแหน่งของเพชรแห่งร็อกเกอร์สาวด้วยนะครับขอบคุณพี่ปุ๊มากนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
แล้ววันนี้รายการเพชรรามาหมดลงแล้วครับกลับมาพบกันใหม่คืนวันศุกร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง